Walk, keep on walking straight, straight to the hell we made.
ก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หมูภูมินทร์นะครับ พบกับช่องสไตล์หมูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่องวิธีการสร้างแบรนด์นะครับ แบบประหยัดต้นทุนนะครับ หรือว่า ทำแบบสำรวจตลาดดูก่อนนะครับ ดูความต้องการของลูกค้านะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับ หรือว่าเราจะได้ไม่ต้องสต็อกเสื้อผ้าไว้เยอะๆนะครับ ก็มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ เราต้องออกแบบนะครับ เราต้องออกแบบในแบบที่เราต้องการนะครับ อาจจะออกแบบใส่ เป็นโลโก้หรือว่าลายที่เราต้องการใส่ใน mock up นะครับ ใส่ใน mock up ลงเสื้อที่เป็นเสื้อเพื่อให้ดูสมจริงนะครับ เวลาลูกค้าเห็นเขาก็จะได้เข้าใจว่าแบบที่เราทำแบรนด์ที่เราทำจะเป็น แบบนี้นะครับ ส่วนผมมี mock up ผมเว็บไซต์ที่ผมมี mock up อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าลิงก์ที่เป็น ลิงก์ที่ดาวน์โหลด mock up นะครับ ที่จะทำให้เสื้อดูสมจริงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ชื่อ ลิงก์ว่าชื่อเว็บว่า Yellow Image นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลด ได้เยอะมากนะครับ มี mock up เยอะมาก เดี๋ยวผมจะลอง search ให้ดูนะครับ พิมพ์คำว่า T-shirt ลองดูนะครับ T-shirt mock up นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเยอะมากนะครับ เราก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้เสื้อแบบไหน อยากขายเสื้อแนวไหนนะครับ ในการดาวน์โหลด mock up ง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีออกแบบหรือว่าโปรแกรมออกแบบก็มีหลายโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมพวกจะเป็น AI Photoshop นะครับ หรือว่าจะเป็นCanva นะครับ ที่นิยมกัน ช่วงหลังๆมาที่นิยมใช้กันมากนะครับ จะเป็น Canva จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำแบบของเรานะครับ ไปหาแหล่งผลิตเสื้อนะครับ อย่างเช่นไปหาร้านสกรีนนะครับ เพื่อสอบถามราคานะครับว่า แบบที่เราออกแบบนี้มันสามารถทำได้ไหมนะครับ แล้วก็ราคาต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าคุยกันได้ก็ ให้ทางร้านนะครับ ขึ้นตัวอย่างให้ดูหรือว่า หรือว่า ขอราคาที่เราสามารถเราเอาไปขายต่อได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พอเราได้ราคาต้นทุนของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถ ลงขายสินค้าของเราได้เลยนะครับ อย่างเช่น ลงขายใน Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือว่าลงขายใน Facebook ที่เป็น Marketplace นะครับ หรือจะสร้างเพจ ในลักษณะที่เป็นแบรนด์นะครับ ผมแนะนำให้สร้างเพจนะครับ เพื่อเป็นแบรนด์ของตัวเองจะได้มี ความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างเป็น ร้านใน Shopee หรือว่าใน Lazada นะครับ ถ้ามี YouTube ด้วยก็ดีนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเพื่อเป็นพื้นฐานหรือว่าเพื่อเป็น หน้าตาของแบรนด์นะครับ ก็จะได้มีความน่าเชื่อถือขึ้น แบรนด์เราก็จะได้มี story นะครับ ก็สร้าง story เพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ของเรานะครับ ก็จะ ลูกค้าก็จะ มีความสนใจอยากได้มากขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราสร้างแบรนด์สร้างร้านสร้าง ลงสินค้าอะไรเสร็จแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องรวมไปถึงการยิงโฆษณาด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ทีนี้ พอเราได้ออเดอร์มาแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราก็กลับไปหาร้านสกรีนนะครับ เราก็กลับไปหาร้านสกรีนเหมือนเดิมนะครับ ให้เขา สกรีนในแบบที่เราต้องการให้นะครับ แล้วก็ จัดส่งสินค้านะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการรับส่วนต่าง หรือกำไรนะครับ รับส่วนต่างก็คือ ถ้าเราดิวกับร้านสกรีนร้านไหนที่สามารถดิวกันได้นะครับ เราก็สามารถ ให้ทางร้านนั้น สกรีนเสื้อเสร็จแล้วก็จัดส่งให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็แค่ รับส่วนต่างของร้านไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการที่สร้างแบรนด์โดยการสำรวจตลาดก่อนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ก็จะทำให้เราถ้าทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เราประหยัดต้นทุนได้มากนะครับ แล้วก็ เราได้ทดลองได้รู้ด้วยนะครับ ว่าเราสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครที่ อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดคอมเมนต์ได้เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้